มีคนถามมาว่าคนเกาหลีนิยมรับราชการกันไหมคนเกาหลีเนี่ยสมัยก่อนเขาก็นิยมรับราชการกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือความมั่นคงนะคะ เงินเดือนน้อยนะคะ ราชการเงินเดือนก็จะปรับตามตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นไปนะคะ เมื่อเราเกษียณอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ยังได้ เงินจากรัฐบาลคอยช่วยเหลืออยู่ทุกเดือนนะคะ สมัยก่อนใครที่ทำงานราชการคนจะมองว่าดีอะค่ะ เพราะการรับราชการในเกาหลีเนี่ยการสอบเนี่ยคือยากมากเลยนะคะ คือใครทำงานที่ตามเขตตามพวกนี้ ไม่ใช่ว่าจะสมัครกันไปง่ายๆนะคะ สมัครกันเยอะมากแล้วเลือกเนี่ยแค่ไม่กี่คนเองนะคะ ดังนั้นในสมัยก่อนเนี่ยใครรับราชการเนี่ยถือว่าเป็นคนขยันเป็นคนเก่ง สามารถสอบติด แต่ณปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เขาไม่นิยมทำงานราชการกันแล้วค่ะ เพราะว่าอันดับแรกเนาะเป็นเรื่องรายได้ รายได้มันน้อยเนาะถึงแม้จะมีความมั่นคงในอนาคตก็จริงนะคะ 2. การสอบเข้าซึ่งมันยากมากนะคะ บางคนเนี่ยตกแล้วตกอีกสอบเป็น 10 ปีก็มีนะคะ ต่อไปอันดับที่ 3 การเป็นข้าราชการเนี่ยไม่ใช่แรงงานนะคะ ดังนั้นเวลาเขามีวันหยุดแรงงานหรือมีกฎหมายแรงงานอะไรอย่างเงี้ย คนที่รับราชการเนี่ยก็จะไปใช้กฎหมายแบบเดียวกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าไม่ใช่แรงงานนะคะ งานค่อนข้างหนักมากนะคะ ความเครียดที่เขาได้รับเนี่ยสูงมาก อย่างงานโปรเจกต์อะไรที่มันไม่เสร็จอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะต้องอยู่เลิกดึกเลิกดึกเนี่ยหรือว่ามาทำวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้รับค่าจ้างเพิ่มนะคะ ด้วยเหตุหลักๆ 3 ปัจจัยนี้ค่ะทำให้คนไม่อยากทำงานราชการกันมากขึ้นนะคะ ที่เมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะนานาเชื่อว่าคนอยากจะรับราชการก็น่าจะน้อยลงกว่าเมื่อก่อนไหมคะนานาคิดว่าเมืองไทยสมัยก่อนใครๆก็อยากรับราชการค่ะ เพราะว่ามีความมั่นคงเนาะยังไงไว้พูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ